Yeah.
สวัสดีครับ พี่น้องชาวกปอวาไรตี้ครับ คลิปชี้เป้าคลิปนี้ครับ เราก็มีสถานที่ท่องเที่ยว มานำเสนอกันบ้างนะครับ มาชี้เป้ากันบ้างนะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีนะครับ ก็ใครที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ก็ ลองดูครับ วันนี้เรามี เขาช้างเผือกนะครับ มาชี้เป้ากันครับ เป็นสันคมมีดนะ กาญจนบุรีนะครับ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะ ช่วงนี้เปิดให้บริการแล้วนะครับ เปิดให้จับจอง อาจองตั๋วสำหรับเดินป่านะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ สองห้าหกสาม นะฮะ สามารถจองได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ ครับ ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบ นะ ในเวลาทำการนะครับ ใครที่ใฝ่ฝันอยากจะไปเดินป่านะครับ เดินเขาก็ รีบจับจองกันได้เลยนะ ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งนะ ที่จองยากที่สุดในสามโลกแล้วนะครับ ที่เขาช้างเผือกสันคมมีดนะ นี่สำหรับคนที่เป็นนักเดินป่านี่ยังไงก็ต้องไปที่นี่ให้ได้สักครั้งหนึ่งแล้วนะ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ ดูจากรูปแล้วนะ ก็ รูปนี่ก็ต้องขอบคุณครับ เพจแวะเที่ยวด้วยนะครับ ที่ถ่ายมาฝากกันนะ ก็เข้าไปติดตามกันด้วยนะครับนะ ที่นี่เพจนี้เขาก็ถ่ายรูปกันค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับ แล้วก็บรรยากาศดีมากครับ ขอบคุณที่นำมาฝากกันนะครับ ก็ ที่นี่นะครับระยะทางในการเดินนะ จะอยู่ที่ สิบหก กิโลนะครับ รวมระยะทางไปและกลับนะครับ ยังไงใครที่จะไปที่นี่ก็ต้อง เตรียมฟิตร่างกายให้ดีๆนะครับนะ จะได้ไม่เป็นปัญหาระหว่างทางนะครับ นี่บรรยากาศนี่ถือว่าเดินบนสันเขานะครับ มอง ซ้ายขวานี่เป็นธรรมชาติแบบเต็มๆเลยนะครับนะ แล้วก็ที่นี่นะครับเปิดให้ไปเดินชมยอดเขาได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ สองห้าหกสาม นะครับ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ เท่านั้นนะครับนะ ช่วงไม่กี่เดือนนะ ของแต่ละปีนะครับ ก็ใครที่ สนใจจะไปที่นี่ก็แนะนำให้วางแผนฟิตร่างกายกันล่วงหน้าด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพจแวะเที่ยวอีกทีนะครับ ที่นำรูปดีๆมาฝากกันนะครับ ยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามเพจด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีคลิปชี้เป้าท่องเที่ยวเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ